สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับสองปอนด์รถไถเราครับผม วันนี้สิพามารีวิว ชุดกรองเปียก เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับผม ก็สิแปลงมาจักหน่อยนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะครับ งานดัน ฝุ่นหลายขี้ขานเป่าดูนะครับโดนๆยังเป่าเท่านึงครับบานใส่ต่อกรองเปียก เดี๋ยวสิเปิดให้มันครับผม ครับรุ่นนี้เขาว่ามันตัดต่อยากนะครับ เพราะว่ามันต้องโยงนะครับ กระดัดแปลงเอาครับผม ตัวนี้ก็เดินออกจากข้อกองแห่งตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็ห้องวูดขึ้นนะครับผม แล้วก็เดินขึ้นมานี้ มาใส่คอตัวนี้ครับ แล้วก็ลงมานี่ครับ มาใส่อีกคอหนึ่ง มองนี้นี่เขาต้องตัดออกนะครับ แผ่นตัวนี้ ตัดปลายมันออก ปกติปลายมันสุดผลครับ ตัดออก ต่อขึ้นมานี่ มันสิมาหลอดไก่ทอไอเสียครับ ระบาดมันสิติดกาบมันครับ เราต้องปาดออกครับจักหน่อย ปาดเป็นแบบนี้ครับ ปาดออกแล้ว มันห่อนนะครับ มันอยู่ไก่ทอไอเสีย เราก็หาผ้าที่มันกันความร้อนมาพันครับ ที่เขาติดใส่น้ำมอไซค์น้ำรถยนต์นะครับ มาพันทั้งคอทอทั้งคอกองนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นขาจับกองนะครับ นี่ครับผม ใส่น็อตสองตัวครับ ข้างล่างก็ยึดกับคานครับ น็อตคาน ครับผม ก็จะเป็นเหล็กฉากขึ้นมาครับนี่ครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้ก็สแตนเลสนะครับ สร้างสแตนเลส ตัวเทิงเป็นหัวกรองแบบพัดลมครับ มันแบบกรองแก้ว มันสีบ่ได้เป่าดูคือกรองแก้วนะครับ แล้วก็บ่แตกง่ายพอครับ ก็ระวังเอานำละ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีซ้ำนี่นะครับผม บางคนว่ากำลังอัดตก ผมก็ใส่มา ผมก็ว่ามันบ่ตกเลยนะครับ มันก็คือเก่ามันแหละครับ แต่ว่าอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ก็สิยาวกว่าเก่าหลายเติบครับ ตัวนี้ก็สิเป็นกระจังหน้า ผมก็ต่อขึ้นมาอีก สำหรับงานหมางปลานะครับ มัน ตัวเก่ามันขาดครับ ผมก็เลยต่อขึ้นมาเพิ่ม ให้มันถ่วมคานไปครับ นี่ครับ ปกติเดิมๆมันสิอยู่เพียงนี้ครับ ผมต่อขึ้นไปอีก แล้วก็หาเหล็กฉากมาออกใส่ครับ สี่ศูนย์เราก็จอดครับ เบิดงานนะ ตัวนี้ก็แต่ลมไฟฟ้าครับผม ใส่มิสลินสามตัวครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ เอ็ม หกสอง ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ก็เพิ่มแต่กรองเปียกกับกระจังหน้านะครับ แล้วก็ เวทหลังผมก็ใส่สองก้อนครับข้างละสองก้อนข้างละคู่นะครับ นี่ครับผม เพราะว่างานดันมันหลายกว่างานไถครับ ต้องเน้นน้ำหนักครับ น้ำหนักตัวรถ เอ็ม หกสิบสอง ผมคันนี้ก็ เกือบสามตันมาแล้วครับถ้าว่าสามตันเอ็ดสามตันสอง บางคนว่ารถน้ำหนักเบาเอาไปดันเอาไปเบิกมันได้บ่ ผมสิบอกว่ารถผมมันมันบ่ได้เบาเลยครับ ที่อยู่ในเล่มมันเขียนไว้ว่าตันเก้า ตันเก้านั่นคือแค่น้ำหนักตัวรถครับบ่รวมเหล็กถ่วงแล้วก็บ่รวมผานหน้าผานหลัง พี่น้องลองคิดมานะครับถ้าบวกผานหน้าผานหลังเข้าไปแล้วก็เวทข้างละร้อยร้อยสี่โลบ่ครับ เพราะว่าเวทผมใส่ข้างละสองก้อนก้อนละห้าสิบสี่โล มันก็สิข้างละร้อยแปดโลติครับ ข้างละร้อยแปดโล มันก็จะเป็น สองร้อยกว่าโล แต่เวทนะครับ ก็สิมาบวกผานหลังอีกครับ แล้วก็ผานหน้า แล้วผมก็ถ่วงเข้าไปอีกหลายเติบบ่จักกรองเปียกอีกครับ หัวเกียร์ผมก็เปลี่ยนใหม่เบิดครับ แล้วก็กระจังหน้าผมก็ต่อเติมเข้าไปอีก น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยครับ คือน้ำหนักมันมันอยู่สามตันอยู่แล้วครับรถคันนี้ ถ้าบ่เชื่อผมก็ ไปลองชั่งเบิ่งได้ครับ ชั่งนำพวกโรงขายข้าวหรือว่าโรงขายไม้ยูคานะครับ นี่ครับก็สำหรับใช้งานดันงบประมาณน้อยเราก็เล่น เอ็ม หกสิบสอง งานนาก็ได้งานดันก็ดีนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม